เอาละก็ขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับเพราะผมรายการ ที ที Gamer ที วี กันอีกแล้วครับ วันนี้เราก็อยู่อยู่กับ map อีกแล้วนะครับ map ซึ่งเป็น map วันพีซนั่นเองนะครับ เย่เอาจะมาอ่านผมอ่านออกแค่นี้แหละ Add me on Facebook เอออ่านไม่ค่อยออกฮะไปดูในกล่องกันเลยมีอะไร ตอนแรกฮะ ขอเปิดไปดูกันโอ้ เยอะอยู่ฮะ แต่เราจะไม่เตรียมไปเพราะเราเป็นอมตะอยู่แล้ว ละโอเคละไปเลยฮะ ไม่มีฮะ ไม่มีฮะ mod วันพีชนะ เฮ้ย map วันพีชนะพูดผิด ถ้าลง mod นี่น่าจะคู่กันเลยฮะ โอ้สวยมากฮะ โอ้ อืม อันนี้เป็นเรืออันที่แฟรงกี้สร้างหรือว่าอุซอปนะ ผมขอดูก่อน แต่ว่าเขาทำได้คือมากจริงเลยฮะ เดี๋ยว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 โอ้เป็นอันแฟรงกี้สร้างนะฮะ เฮ้ย อันนี้มันด้านหลังนี่ว่า สักครู่ฮะ อ่า ก็อาจจะมีแหลกกันนิดนึงนะฮะ อ่ะ เรือแฟรงกี้ฮะ อู้ทำด้านหน้าก็ทำออกมาได้สวยมากฮะ แต่ว่า ผมจะไม่ด่าเขาแล้วครับเพราะว่าเป็นผมผมก็ทำได้ไม่สวยประมาณ ไม่สวยเลยแหละ ถ้าผมทำเนี่ย โอ้สุดยอดนะ มากฮะ ถือว่าคนสร้างนี่ บ้าวันพีซกันเลยทีเดียวฮะ ไป เราจะไปสำรวจในเรือกันเลย go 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 อืมในเรือก็จะมีหมูหมากาไก่อะไรประมาณนี้ นี่ฮะ อันนี้คืออะไร ที่ขับเรือฮะ นี่ที่นั่ง ที่นั่งแล้วก็ขับ อันนั้นอันนั้นอันนั้นแต่ถ้ามันขับได้จริงสุดยอดมากฮะ อืมอืม โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ย ใครใส่ชุดก่อนให้เราวะ โอเค โอเค เราจะไปดูห้องนี้ก่อนก่อนเลยนะ อันนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น ห้องใครวะขอผมขอนอนกันแล้วกันนะ ห้องใครว่าถ้าจำไม่ผิดนะ คิดไม่ออกฮะ คิดอยู่ จำไม่ผิดก็น่าจะเป็นห้อง ไม่รู้ฮะ ผมก็ไม่ค่อยชอบดูวันพีซสักเท่าไหร่ฮะ ก็ ไม่ค่อยชอบดูหรอกผมดูถึงตอนที่ว่าลูฟี่มันสู้กับเดอะฟลามิงโก้อะ ไอ้นั่นอะเจ็ดเทพอะนั่นแหละฮะ ผมดูถึงตอนนั้นแหละจึงใช้ ฮาคินะฮะ นั่นแหละ ตอนนั้นแหละฮะ โอ้ย แต่ว่าผมเฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นห้องชอปเปอร์ฮะเพราะผมจำได้เลยฮะตรงนี้ตรงนี้เป็นที่ชอปเปอร์นั่งทำฮะในเพลงตอนที่ลูฟี่ออกไปช่วย เอสน่ะอ่า แพะข้างในฮะ ข้างในก็จะมีตรงนี้อันนี้ทำอะไรได้เราเปิดสวิตช์ ดูก่อน จึ๊บ มันเกี่ยวอะไรอะ ถ้าเรือขยับมันสุดยอดนะ แพะเราจะไปสำรวจห้องอื่นด้วย อืม อุ้ยอันนี้ก็กว้างมากฮะเรือนี้ ถือว่าสวยมากๆเลยฮะ ด้านบนก็เป็น ลายหมวกฟางฮะ ไต่เงินสักที ตรงนี้เอ้าตรงไหนที่ขับเรือกันแน่วะ โอ้ยโอ้ยเผลอทุบเผลอทุบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตั้งให้คืนก่อน อยู่ไหนวะ อืม นี่ อึ๊บ อึ๊บอ่ะโอเค ช่วงนี้ก็ผมก็จะรอแจกแมปอยู่นะเพราะว่าผมทำไปแล้วแหละแจกแมปของตัวเองฮะ ไม่เหมือนสองพาร์ทนั่นหรอกฮะที่แบบ แจกแล้วก็ไม่ได้สักทีฮะเพราะว่าผมเผลออันแรกเนี่ยผมเผลอไปลบเองอันที่สองผมก็ผมก็ไปเปลี่ยนภาค ศูนย์จุดสี่จุดสอง จาก ศูนย์จุดสี่จุดหนึ่ง ฮะก็ เปลี่ยนภาคมานะฮะ ได้เปลี่ยนภาคเป็น ศูนย์จุดสอง เฮ้ย ศูนย์จุดสี่จุดสอง มันก็หายไปเลยฮะทุกอย่างหายไปเลยฮะโลกอะไร ฮะสารพัด ตรงนี้ผมจำได้ฮะเป็นนะนะ เป็นแบบที่เล่นนะ ด้านล่างก็น่าจะเป็นที่ขับเรืออีกอันนึงที่ตัวปล่อยเรือนะ ไปดูกันนะ อู้สุดยอดฮะโอ้โห โอ้ สุดนะฮะ อ๋อตรงนี้ฮะ ที่ปล่อยเรือฮะนี่ สวยกันเลยทีเดียวฮะ ถือว่าคนสร้างนี่แบบสุดยอดเลยฮะ อืม โอเค โอ้นี่ number one นะฮะ ใช่ไหมใช่ฮะ ปล่อยเรือไง ไม่มีอะไร บักฮะ ช่างมัน ก็อาจจะมีแหลกอะไรกันบ้างฮะ ผมดูก่อนเพราะว่า ผมโหลดใน MCPE Master มาถ้าผมทิ้งลิงก์ได้ผมก็จะทิ้งลิงก์ให้ทุกท่านนะฮะ ดูก่อน ผมบอกฮะดูก่อน ผมว่าผมขอขึ้นดีกว่าเนาะ ขึ้นทางไหนอะตอนนี้ น่าจะตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปสำรวจตรงนู้นก่อน แล้วขึ้นทางไหนวะ ผมจำได้ผมลงมาก็ อ่าไม่ใช่ตรง ต้องลองขึ้นไปตรงนี้ โอ๊ยหลุดหล่น ออกไปเลยดีกว่า อัดเชดม วันนี้มันก็ ห้องครัวเปล่าเนี่ย สุดยอดมากฮะ ถือว่าเขารู้จักทุกซอกทุกมุมเลยทีเดียวฮะ โอเค โอเค มีห้องอะไร จะพาขึ้นไปสำรวจด้านบนแล้วกันเพราะมันก็ยังมีเรืออีกลำหนึ่งอู้ลายหัวกะโหลกนี่ทำได้สวยมากฮะ สุดยอดเลยฮะโอ้โห อือหืออือหือ สุดยอดเลยฮะ ก็เป็นอะไร สำเภา อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจเรือนั้น แล้วนี่ก็ผมอาจจะสำรวจไม่หมดนะฮะ น่าจะมีคนด้วยนะตั้งรูฟงรูฟี่ นี่นะถ้าจำไม่ผิดก็ เป็นเรือใครวะ มีตั้งหลายลำเลยฮะ โอ้ แต่เรือนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดา ผมจะขอถามพี่ผมอีกทีนะ คลิปนี้ผมก็คงจะสำรวจไม่หมดนะนะฮะ เพราะว่า มีตั้งสามลำแต่ละลำก็ ใหญ่มากใหญ่โตมโหฬารกันเลยทีเดียวนะ แต่ผมอยากทำน้ำลอยฟ้าแบบนี้ไม่ได้อะ มันก็ไม่ได้ลอยฟ้านี่ แต่มันกันเนี่ยผมอยากรู้เนี่ย เอาละฮะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดแชร์ใครชอบมากๆก็อย่าลืมกด subscribe ผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปหรือเป็นกำลังใจในการทำ channel ต่อๆไปนะครับ โอเค ช่วงนี้ผมก็ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ผมก็ได้อัพคลิปลงอยู่นะแต่ว่า จันทร์ถึงศุกร์ผมก็ไม่ค่อยแน่ได้แน่ใจผมก็เล่นได้ได้เล่นโทรศัพท์อยู่แต่ว่า ไม่ค่อยมีเวลาอัพคลิปลงนะกลับมาบ้านก็ต้องทำการบ้านเสร็จก็กลับมาสี่โมงเสร็จประมาณหกโมงฮะ หลังจากเสร็จหกโมงปุ๊บก็ กว่าจะได้มานั่งเล่นนะเนอะ ฮะกว่าจะได้มานั่งเล่น ก็นานกันเลยทีเดียวฮะ ว้าย โอ้ย เพราะอย่าเพิ่งซ่อมแล้วกันเป็นแบบโหลดได้ไหมก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ขอบอกอีกรอบฮะกดแชร์ใครชอบมากๆก็อย่าลืมกด subscribe ผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปหรือเป็นกำลังใจ ในการทำ channel ต่อๆไปขอบคุณครับเย่ บ๊ายบายฮะ